โอเคครับท่านผู้ชมครับนี้ผมทีคอนเทนต์นะครับ จะมาสอนผู้ชมในการโหลดเกม Citra Emulator นะครับ หรือตัว 3DS บนมือถือนะครับ ซึ่งมีคนถามมาหลายคนมากว่ามันทำยังไงนะครับ ซึ่งวิธีง่ายๆเลยนะครับ ผมก็จะมาสอนกันในวันนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับผมให้คุณเข้าลิงก์ข้างล่างคลิปนี้นะฮะที่ผมแปะเอาไว้นะครับ พอคุณเข้ามาใช่ไหมครับผม ผมก็จะเข้าสู่หน้าเว็บนะฮะ ซึ่งเวลาเราโหลดเกมจากพวกนี้ผมไม่แนะนำให้โหลดไม่แนะนำให้ใช้ Google นะครับ เพราะว่ามันจะโหลดช้ามากนะครับแนะนำให้ใช้ตัว UC Browser นะครับ กดเข้าไปนะครับ สมมุติว่าเข้ามาในหน้าของผมทิ้งตัว ลิงก์ไว้นะครับ เนี่ยใช่ปะก็เลือกเกมไปเรื่อยๆครับ แล้วก็โหลดใช่ไหมฮะสมมติผมจะเอาเกมเมื่อกี้นี้ เกม Kamen Rider เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสมมติผมจะเอาเกม Kamen Rider นะครับเราจะเอาเกม Kamen Rider อันนี้นะครับ แล้วก็กดโหลดนะฮะ ซึ่งถามว่าโหลดยังไงนะครับ มันจะมีอยู่หลายๆ แพลตฟอร์มให้โหลดนะครับ ก็คือมี Open Load Zippyshare Choose Files Let Upload แล้วก็ One Feature นะครับ ซึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเวลาการแตกไฟล์เนี่ยแนะนำให้ใช้ WinRAR หรือ 7-Zip นะฮะ แต่ผมจะใช้ ZArchiver นะครับ โอเคครับ มันจะเห็นคำว่า Zippyshare นะฮะ แนะนำให้ใช้ Zippyshare นะครับผม แล้วก่อนที่จะโหลดเนี่ยดูภาษาด้วยนะครับ ภาษาอะไร กด Zippyshare นี่จะเขียนว่า Earn Money on Short Link นะฮะ ไม่ต้องตกใจนะมันคืออะไร มันให้ตอบคำถามนะฮะ นี่ครับ ทางม้าลายอ่ะ ไฟจราจร ผมทางแท่งเลยอ่ะ รถประจำทางครับอ่ะ ทางม้าลายอ่ะ อะไรไฟจราจรอ่ะ นี่มันจะอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างกวนนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบเรียวๆเลยนะฮะ เดี๋ยวมีคนบอกว่าผมมาตัดต่อคลิปอีกนะฮะ โอเคยืนยัน เนี่ยมันก็ไม่สำเร็จสักที มีปล่องไฟอีกเหรอวะ ไอ้เหี้ยเนี่ยนะ ตายแล้วกู โอเคครับผม พอเข้าสู่หน้านี้นะครับ มันจะเขียนว่า we are scanning zippyshare.com domain please wait step 1/2 นะครับ มันขึ้นมาอย่างนี้ครับผม ให้เรากดตัว show me results and take me to zippyshare.com กดเข้าไปครับ บางคนบอก เฮ้ย ทำอยู่หน้าเดิม ไม่ใช่นะ เห็นตรงนี้ไหมฮะ ไอ้ตรง step เนี่ย ให้กด take me to zippyshare.com เลยครับ นี่ฮะ เห็นคำว่าดาวน์โหลดไหมฮะ ตรงนี้ฮะ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ไปดาวน์โหลด now นะฮะ ให้เรากดดาวน์โหลด now เลยนะฮะ นะครับ พอเสร็จปุ๊บนะฮะ เราก็เข้าไปที่ UC browser หรือตัวที่ท่านโหลดมา พอโหลดใน UC นะฮะ เยอะจังวะ อ่ะ ผมมีเกมอะไรก็ไม่รู้ Extract here ฮะ รอ extract ไปนะครับ ซึ่งตัวถ้าผมแนะนำนะ คือมันยังพัฒนามาไม่ค่อยค่อนข้างไม่ค่อยดีนะครับ นะผมก็ไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมเล่นหรอกนะฮะ แต่ใครโทรศัพท์แรงๆก็เล่นได้นะครับ พวก Snapdragon 700 ขึ้นไปน่าจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ก็ต่ำกว่า 600 นี่เล่นไม่ได้แน่นอนนะครับ แต่ปุ๊บก็กดเข้า Citra ครับ โอเคก็ตกลงไป เพิ่มยังไง นี่ฮะ มันก็จะให้เราเพิ่มตั้งแต่อันแรกเลยนะฮะ ให้กด UC หรือคุณจะโหลดอันอื่นแบบใช้โหลดก็ได้นะฮะ เนี่ยมันจะขึ้นมาฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นปะกดเข้าไปเลยครับ นะเขาบอกว่า ตัวไฟล์เนี่ยมันต้องถูกการ install CIA นะครับ สมมติถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ขึ้นอย่างเงี้ยแบบรูปฉีกขาดเนี่ยให้เรากดตัวโฟลเดอร์แล้วกด install CIA นะครับ ซึ่งเราก็ไปที่ที่เราโหลดเลยนะฮะ ถ้าเกมเป็นอย่างนี้นะฮะ ให้เราทำตามผมนะครับ เพราะมันจะเล่นได้นะฮะ กด UC download นะครับอันนี้ก็กดอันนี้ฮะ กดตกลง รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่มันก็จะเป็นหน้าดำนะฮะ รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมก็ไม่ได้เล่นมันมานานเหมือนกันนะฮะ ตัว emulator พวกนี้ก็อาจจะมีปัญหาอะไร เช่นการ install CIA เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะเกมนี้มันก็ไม่ได้น้อยนะ นะครับ โอเค พอเรา install เสร็จนะครับ มันจะขึ้นสู่หน้านี้ครับ เห็นปะมันจะมีตัว ที่เป็นรูปไฟล์เสีย กับเป็นตัวรูป ตัวเกมนะฮะ ซึ่งคุณก็สามารถกดเข้าไปเล่นได้เลยนะฮะ เป็นไรวะ ครับ คุณสามารถกดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ ผมเล่นให้ดู เนี่ย เขาก็จะให้อนุญาตอะไรเยอะแยะกดอนุญาตไปนะฮะ ผมเคยเล่นในแพลตฟอร์มของตัว 3DS แล้วนะ กด start ไปเลยฮะ ไม่มีอะไร น่าไม่ปิดเสียงด้วยนะฮะ น่ารำคาญมากนะฮะ กดสิ เอาทำไมผมกดไม่ติดอ่ะ คาเมล่า เนี่ยครับ มันก็จะประมาณนี้แหละนะฮะ ผมก็กดเข้าไปเล่นเลยนะครับ แต่ของผมมันสกรีนจะไม่ดีนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับ เมื่อกี้นี้ผมมันบั๊กนะฮะ เอ้ย จะมีข้อมูลผมอยู่เห็นไหม เนี่ย ผมเล่นจริงๆนะฮะ ผมบอก มั่วอะไรอย่างงี้นะฮะ เล่นให้ดูสักตาหนึ่งนะ แต่มันก็ไม่ได้ลื่นอะไรมากนะ สำหรับผมนะ มันดูแบบมันเฟกเลยอะ สามารถเปลี่ยนตัวได้ด้วยเนี่ย เห็นปะ ตัวมาสค์ไรเดอร์เนี่ย อะไรก็ไม่รู้ ไม่ดูนานนะฮะ เอาไฟสักกัน รู้จักตัวเดียว ไฟกับคนนี้แล้วกัน พูดอะไรกันไม่รู้นะฮะ เราจะต้องไปชั้น2นี่ ผมก็ลืมวิธีการเล่นไปแล้วนะ เพราะว่าผมไม่เล่นนาน เนี่ย อะไรวะ โอเค เนี่ยเห็นปะ มาแล้วฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ ก็ ใครไม่เข้าใจอะไรก็ ถามด้วยนะครับ สามารถถามได้นะครับ ใต้คอมเมนต์เลยในคอมเมนต์เลยนะครับ ว่า จะให้ผมอะไรอะไรยังไงนะฮะ สอนโหลด อันนี้คือแบบ คือทำเพราะว่ามีคนอยากจะมีปัญหาเนาะ ก็เผื่อแบบใครมีปัญหาแล้วไม่กล้าถามแล้วผมจะได้ตอบได้นะว่าอะไรยังไงนะครับ ก็ถ้าที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะฮะ ก็เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปเรื่อยๆแหละ คงไม่แบบปล่อยแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้มีคนถามมาเยอะนะ โอเค frame rate ลื่นขึ้นนะครับสำหรับผมเล่นตัว Citra ปกติ เห็นไหมก็ไม่ได้ลื่นกระตุกอะไรมากนะฮะ เนี่ยเห็นไหมก็เรียกว่าลื่นเลยแหละ โอเคครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับ ไปแล้วจ้าวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ